ไม่อยากได้ทาตัวไม่ได้แชมพู แชมพูจะเป็นแชมพูที่แบบเลิศมากจะบอกไม่มีใครทำเหมือนเพราะว่าตัวนี้มันเป็นสูตรที่ shelf life มันต่ำเพราะว่าไม่มีใครทำขายมันทำยากแชมพูเป็นอะไรที่ทำยากมากเพราะมีส่วนผสมหลายอย่างมันมี มันมีอะไรล่ะมันมีแบบเออ มันมีมันมีตัวขึ้นเนื้อเนาะอะไรกันมีตัวขึ้นเนื้อมีสารทำความสะอาดทำความสะอาดแล้วมีแบบว่าประจุบวกประจุลบแบบ amphoteric แล้วก็ยังมี เออแล้วแต่เป็นนามิกหรือว่าอะไรแล้วแต่คืออัดเข้าไปในนี้อย่างเดียวแล้วก็ต้องปัญหาคือ การทำความสะอาดไม่เหมือนกันหน้ามันมีแค่นี้ล้างแค่นี้น้อยๆหน้าน้อยๆพี่น้องแชมพูเราเห็นผมเท่านี้แต่ว่าพื้นที่ข้างในมันเยอะมากเข้าใจไหมคือมันไม่ใช่แบบว่าผมแค่นี้เราจะเราจะสระอยู่แค่นี้เราเห็นมันแค่นี้แต่ว่าพื้นที่ข้างในน่ะมันมันเยอะพื้นที่ในการสระมันเยอะแล้วผมเรามันมันง่ายคือหนังศีรษะเราเราแบบว่าเหงื่อออกมันก็ออกลงหัวก่อนหัวก็เหม็นเร็วแล้วการสระผมมันต้องสระให้ดี คือต้องต้องทำความสะอาดแบบอย่างดีแล้วแบบว่าอีดอกจะเอาแฟบมาลงแต่การเอาแฟบมาลงก็คือหมายถึงว่ามีซัลเฟตซัลเฟตก็คือที่เขาใช้ทั่วไปมันก็จะทำให้ผมแบบว่าสะอาดแต่มันจะไม่ลื่นแล้วของแพมเนี่ยไม่ใช้ซัลเฟตทำยังไงก็ได้ให้คนที่เป็นสิวใช้ได้แล้วก็อ่อนโยนมากที่สุดมันจะเป็น amino acid surfactant แล้วก็มีเอ่อ betaine coco betaine ด้วยดังนั้นเวลาเราใช้เนี่ยเวลาเราทำเนี่ยอัดเข้ามาพร้อมกันเนี่ยมันมันไม่ได้มันแตกออกจากกันนึกออกไหมเวลาเราทำสูตรสูตรแชมพูเป็นสูตรที่ทำยากมากเพราะมันไม่ใช่มันไม่ใช่ซัลเฟตอันนี้แชมพูไม่ใช่ซัลเฟต non sulfate แชมพูนะคะไม่มีซัลเฟตเป็นแชมพูกรด amino acid surfactant ดังนั้นมันทำยากมากอะไรที่เป็น amino sulfate นี่เอ้ย amino acid นี่คือแบบว่าร้องไห้เลยจะบอกว่าคนขายนี่ร้องไห้เลยบอกเลยคนคนทำนี่ร้องไห้เลยเพราะว่าทำยากมาก นี่แหละก็เลยแบบว่าเออมันเลยแบบว่ามี shelf life ที่ต่ำแล้วคนเขาไม่ผลิตกันแต่ว่าแพมอยากให้ทุกคนแบบใช้ดีแล้วลูกค้าที่เป็นสิวเขาก็ request มาเออบอกว่าทำยังไงดีอ่ะแล้วก็หรือว่าคนที่เป็นรังแคทำยังไงดีให้รังแคมันหายจริงๆให้มันชุ่มชื้นจริงๆก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้